สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมและเช่นเคยครับ ได้เวลามาให้อาหารข้าวเหมือนเดิม หว่านปุ๋ยพุ้น แผนกหว่านปุ๋ย อันนี้แผนกตัดหญ้า <laughs> เบิ่งรถตัดหญ้าเรียบร้อยครับ โอ้ ต้นข้าวก็งาม บรรยากาศก็จะมันอ่อนซ้อนหลายนะครับ หลายผู้หลายคนครับเด้อ บางหม่องบางพื้นที่ก็ โอ้ย รู้สึกว่าฝนตก แต่มื้อนี้เทิงสูบครับ เทิงสูบ เทิงตัดหญ้า เทิงหว่านปุ๋ย อะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันสิ่งใดๆ มันสิมาง่ายๆ แสนสิได้กะบินมาคือนกเจ้า แสนสิบ่ได้เกะบินเจอเจิดหนี จนตัวเพิ่นว่า เหมือนเดิมครับ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ตัดหญ้าไปพร้อม มื้อนี้บรรยากาศดี หลายผู้หลายคนว่าฝนสิตกห่ำว่าซั่นว่า บ่รอฝนรอฟ้า ตัดปัญหาน้ำ น้ำหองน้ำหนองไปเสร็จแล้วครับ มา พี่น้องครับเด้อ เป็นกำลังจิตแฮงใจกันไปพุ้นละ มื้อนี้มาหว่านปุ๋ยตัว มาหว่านปุ๋ย แผนกหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยแล้วก็ โอ้ หน้าคือแดงปานบักรถสุกแท้บัดนี้ นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนเวียก <laughs> เวียกหยัง เวียกเล่น เพิ่นเสียงน้ำเสียงเครื่องพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำรถ อันนี้หลักนี่บ่แม่นหยังเด้นี่ หลักนี่ปักไว้หามีน้ำลวดมา พอสิมาใส่มองใส่ปลาไปใส่ได้เดี๋ยวนี้ เป็นแผนกหว่านปุ๋ย อันนี้แผนกตัดหญ้า เพิ่นน่ะ โอ้ อ่อนซ้อนหลายครับ ข้าวงาม งามคัก ข้าวน้ำก็ได้ เหลือตั้งแต่น้ำสิอันใส่หว่านเท่านั้นล่ะ แต่ว่างามหลายข้าว โอ้ พุ้นน่ะ เสียงเครื่องก็บ่มีอ่อนครับ อ้าว สู้ไปเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไป ต้านภัยโควิดไป อยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่ล่ะ มันจั่งสิหนีไกลเว้น ออกจากบ้านจากเฮือนก็ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยแหน่ ออกจากบ้านจากเฮือนก็อย่าลืมพกเจลล้างมือหรือหมั่นล้างมือดุๆ ครับ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ ฝากกันไว้แน่
เอาลูกโยกแก่ลูกโยก
โทษนะ หลังจากที่เอาน้ำเอาในใส่ ข้าวใส่นาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิพากันมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้บัดนี้ แต่ตอนนี้กำลังซอยหูหมู กำลังสิย่างว่าเถาะไป แต่ว่ามีแขกบ่ได้รับเชิญ งึดติเดี๋ยวนี้ เบิ่งดูน่ะ มาสองเทื่อสามเทื่อน่ะ มีหยังหั่น โอ้ กัดเอา กัดเอา ปานของเจ้าของดิเดี๋ยวนี้ สามเทื่อแล้ววะนี่แหม บ่กล้าเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ กำลังสิย่างหมู เบิ่งดูเพิ่นมาสามเทื่อแล้วพุ้น โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย เอานี่ก็ได้ เอานี่ มันจะบ่ใส่เฮาซะบ่ <laughs> อยู่ตามท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้องครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยหว่านหยังเรียบร้อยแล้วก็สิย่างหูหมู แต่ตอนนี้ยังบ่กล้าอยู่ บ่กล้าเอามาย่างอยู่ เป็นหยังติพุ้นน่ะ เห็นบ่หั่นน่ะ กำลังกัดอย่างใหญ่อยู่บัดนี้แหม โอ้ย ตาย เพิ่นสิเอาไปฮังเพิ่น ถ้าสิย่างก็บ่ได้ย่างอยู่ พุ้นน่ะ มันเอาตอนใดก็บ่เอาเด้ คันเอาแล้วแล้วก็สิเอา บ่แม่นหยังดอก บ่เป็นตาเล่นกับเพิ่นบ่ได้นะ แนวนี้ เอา เดี๋ยวตอนใดก็เอาเถอะเว้ย เอารอบนี้ก็บ่ได้อีกเด้นี่ บินอยู่พอปานนั้นเอาโลด บ่หยังดอก มันบ่คุ้มนะ <laughs> คันมันใส่แม่เดียวนี่ โอ้ย กลับบ้านล้นแล้ว แขกบ่ได้รับเชิญ พุ้นน่ะ เอา ตัวบักใหญ่เว้ย เอิ้นต่อหัวเสือ ต่อ เขาเอิ้นว่าคันภาษาอีสานต่ออีหลุ่มบ่ เอ้ย ต่อหลุ่ม บ่แม่นต่อหลุมเด้ ต่อหลุ่ม โอ้ย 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 เพิ่นนี่ก็มาแต่ไสบุนี่ก็ได้ พุ้นน่ะ หอบหยังมาบุ อันใดสิได้บุนี่ ฮะ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ จักหน่อยก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วมื้อนี้ หว่านปุ๋ย หว่านน้ำ เอ้ย หว่านปุ๋ย แล้วก็สูบน้ำตัดหญ้งตัดหญ้าเรียบร้อย โอ้ สะออนซอนหลายครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนอีสานเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาอยู่หากิน ไว้ในเล้า ใส่สอบไว้ถ้าสี หลังจากนั้นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานไปตามปกติ โอ้บรรยากาศในมื้อแลงก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดก็มีแห้งอกมีแห้งใจห่างไกลโควิดเด้ เป็นจังซั่น อุ้ยเบิ่งเอาโลด ข้าวน้ำซ้ำปลา งามหลายต้นข้าวนี่ก็ได้แต่ เขาจังมาเบิ่งหมาก <laughs> เขาจังมาเบิ่งหมากเทื่อหน้า
60 มื้อเลย
<laughs> มันสิเป็นจั่งใด บรรยากาศยามมื้อแลงช่วงนี้ประมาณจัก
จากนับจากนี้ไปอีก60 วัน
ประมาณ6 โมงกว่าๆนี่แหละ นี่ ประมาณ6 โมงกว่าๆก็สิเดินทางกลับบ้านละ ไปถ่ายบรรยากาศในเรื่องของ บรรยากาศยามมื้อแลงหาเบิ่งยากครับ บรรยากาศยามมื้อแลงหาเบิ่งยาก เป็นอย่างที่พูดนะแต่เว้นกำลังสิตกดิน หาไสบ่ได้ละ ท้องฟ้าก็แจ่มใสบรรยากาศดี หลายผู้หลายคนก็เตรียมตนเตรียมตัวตั้งวง หลายผู้หลายคนก็ หาแนวอยู่แนวกินยามมื้อแลง พูดนะเสียงกบเสียงเขียดก็ได้ โอ้สะอ่อนซ่อนหลาย แล้วมันงามหลายข้าวน้ำซ้ำปลา เสียงเขียด ฮ้องหาคู่ บรรยากาศยามมื้อแลงข้าวน้ำซ้ำปลาพี่โอ้ยอ่อนซ่อน อ่ะขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าจะมาว่ากันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ